สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องคำคล้องจองกันนะครับ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ อ่า จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับหนึ่งผู้เรียนสามารถบอกความหมายของคำคล้องจองได้สองผู้เรียนสามารถเขียนคำคล้องจองได้ถูกต้องนะครับสามผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนในรายวิชาภาษาไทยครับ อ่า อ่าเรามาทำข้อสอบกันดีกว่า ข้อหนึ่งเขาถามว่าคำในข้อใดต่อไปนี้คล้องจองกัน อ่ากอไก่โลมาปลาหมึกขอไข่เต่ากับม้า คอควายโลมาและทะเล อ่านักเรียนพอจะทราบไหมครับว่า ข้อไหนมันคล้องจองกันอ่าติ๊กตอกติ๊กกระตอกอ่า คิดได้ยังครับ อ่า ดูเฉลยกันดีกว่าครับ อ่ากอไก่นะครับถูกต้องแล้วครับโลมากับปลาหมึกอ่านักเรียนสังเกตตรงไหนครับนักเรียน สระอะไรนะครับ สระอะไรนะ อ่าสระ อ่าถูกต้องแล้วครับสระอา อ่าเรามาเรียนกันเลยนะครับคำคล้องจองคือคำที่ใช้สระหรือพยัญชนะเสียงเดียวกัน ถ้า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 มีตัวสะกด ต้องสะกดในมาตราเดียวกันนะครับ อ่าคำคล้องจองนะครับหนึ่ง คำคล้องจองหนึ่งพยางค์อ่าเราจะได้เรียนบทนี้ก่อนนะครับถัดมาก็เป็น คำคล้องจองสองพยางค์นะครับเราก็จะได้เรียนในบทถัดไปนะครับ อ่าคำนี้ คำว่าอะไรครับนักเรียน อ่ารออะ รออะละ กับจออะจะ อ่ามันคล้องจองกันไหมครับ อ่าคล้องจองกันสระอะไรเหมือนกันครับ อ่าสระอะเหมือนกันเก่งมากครับปรบมือหน่อย ยอดเยี่ยม อ่าถัดมานะครับคำว่าอะไรครับนักเรียน เห็นไหมเห็นไหม อ่าคำว่าตออา ตานะครับนี่ตาของเรา อ่าคำที่สองนะครับคำว่าอะไรครับ ขออา อะไรครับ อ่าขออาขานั่นเองครับอ่าสระอาเหมือนกันนะครับมันคล้องจองกันนะครับนักเรียน อ่าคำต่อไปได้เลยครับ อ่า มออา อ่า มออา ม หออา หา อ่ามากับคำว่าหา มันคล้องจองกันไหมครับ อ่าคล้องจองกันสระอาเหมือนกัน อ่า อ่าคำนี้แหละครับนักเรียน ปลออา ปลา อีกคำแล้วครับ นออา นา อ่าปลากับนาสระอาเหมือนกันมันคล้องจองกันนะครับนักเรียนง่ายไหมครับเรื่องนี้ ง่ายอยู่แล้วครูว่ามันต้องง่าย อ่า คำนี้วอไอ ไว กับคำว่าอะไรครับ อ่าบึมบึมเลยไฟลุกบึมบึมเลยไวกับไฟนะครับ อ่า เก่งมากครับนักเรียนอ่าคำนี้ล่ะครับอ่านว่ายังไง คำว่าในกับคำว่า ใจใช่ไหมครับอ่าในกับใจ สระอะไรเหมือนกันครับสระอะไรเหมือนกัน อ่าสระไอไม้ ม้วนอืมเก่งเก่งเก่ง อ่าต่อมาเรามาเรียน หัวข้อที่สองกันดีกว่านะครับหัวข้อที่สองคำคล้องจองสองพยางค์นะครับ อ่า ที่บ้าน ร้านค้า อ่านักเรียนสังเกตไหมครับมันคล้องจองกันยังไงอ่ะ อ่าสระอะไรเหมือนกันครับ อ่าสระอามีตัวสะกดอะไรเหมือนกัน อ่าถูกต้องแล้วครับนอ นอ หนูอ่า อ่าเราไปดูเฉลยกัน ว่ามันจะถูกไหมอ่าที่บ้านร้านค้านะครับ อ่า ต่อมาขยัน ขันแข็ง อ่า อ่านักเรียนอ่านี่นักเรียนดูข้อสังเกตนะสังเกตได้ง่ายๆมากขยันขันแข็งมันคล้องจองกันตรงนี้นะครับ อ่าคำต่อคำถัดมาเลยนะครับ ชึกกระชักชึกกระชักปูนปูนมาแล้วรถไฟกับคำว่าไปไว อันนักเรียนสระอะไรเหมือนกันครับสองคำนี้ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอ่า ถูกต้องแล้วครับสระไอไม้มะลายนั่นเอง อ่า ถือของ สองมือ อ่าถือของสองมือนะครับ ออ่างกับงองูเหมือนกันสระอกับ ตัวสะกดงองูนะครับ ถือของสองมือ นี่ถือของสองมืออ่าคำถัดมาต้นไม้ใบหญ้า อ่า อันนี้ สระ ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นสระไอไม้ม้วนกับสระไอไม้มาลาย แต่เสียงมันคล้ายๆกันครับ ก็ถืออนุโลมได้ครับผม ต้นไม้กับใบหญ้า อ่า เห็นตัวอะไรไหมครับ โลมา ปลาฉลาม ไม่ยากครับคำคล้องจอง งดงาม ตามวัยนะครับ ง่ายไหมครับนักเรียน สาวสวยรวยมาก อ่า เรามาสรุปบทเรียนกันดีกว่านะครับ สรุปบทเรียนคำคล้องจองคือ คืออะไรครับนักเรียน อ่า คำคล้องจองก็คือคำที่ใช้สระหรือพยัญชนะเสียงเดียวกัน ถ้ามีตัวสะกดต้องสะกด ในมาตราเดียวกันครับ อ่า เราไปดูแบบฝึกหัดกันดีกว่า มีไหม อ่า แบบนี้ครูจะให้เป็นการบ้านนะครับนักเรียน อาทิตย์หน้ามาส่งครูนะครับ อ่า การบ้านก็จะแบบนี้นะครับ คำชี้แจง เขาบอกว่า ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำคล้องจองและฝึกอ่านนะครับ ฝึกนะครับ ฝึกบ่อยๆจะได้สุดยอดครับ อันนี้ก็ครูจะมอบหมายเป็นการบ้านนะครับ ผมไปทำมานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ